อภิญญา 5เนี่ย นักเรียนใหม่บางท่านอาจจะไม่ทราบ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรนี่นะจ๊ะ ก็มีหนึ่ง อิทธิวิธี คือแสดงฤทธิ์ได้ แสดงฤทธิ์ได้ โอ้ แสดงสิ่งที่ เหนือ ธรรมชาติ ที่ปกติมนุษย์จะทำได้ เช่นถนัดบิน เหาะได้นะ เหาะได้ นี่บินด้วยเครื่องยนต์ในตัว ทำ กายและใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันประดุจยาน แล้วบินขึ้นไปได้เนี่ย เหาะขึ้นไป เหินเงี้ย เหินอีกอย่างหนึ่ง เหมือนเครื่องบินกำลังขึ้นอย่างนั้น นะ หรือกำลังลงนะ เดินอากาศ เหมือนเราเดินบนแผ่นดินอย่างเงี้ย เดิน นี่นะ เดินทะลุกำแพงเงี้ยอย่างเรา ทะลุไปเนี่ย โป้งเลย นี่เช็คบิลเลย นี่นะ <laughs> หัวโนเลยเนี่ย เหมือนเดินฝ่าอากาศ เดินทะลุกำแพงไปงั้นนี่ ดำดิน เหมือนดำน้ำ หรือดำอากาศ เราลองดำดูสิ นึกวืดก็ทะลุได้อย่างเงี้ย นี่ เดินบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดินอย่างนี้เนาะ เอามือไปลูบพระอาทิตย์พระจันทร์ได้ เอางี้ไปตากแดดสักหน่อย นี่นะ ผู้มีฤทธิ์ทำงี้ได้เนี่ย แวบไปแวบมาได้ นี่นะ หายตัวได้ อันนี้ด้วยฌานสมาบัตินะ ไม่ใช่โดยพระคาถานะ นั่นเป็นวิชาวิทยาธร แวบไป อุตรกุรุทวีปนี้นะ ไปดูที่เขา สื่อสารกันด้วยภาษาอะไร เพราะเห็นยิ้มไปยิ้มมากัน ยิ้มหัวเราะ นี่นะ แล้วเข้าใจกันอย่างดียิ้ม สื่อสารกันอย่างนี้เนาะ เป็นต้น คนเดียวทำเป็นหลายคนหลายคนทำเป็นคนเดียวอะไรเยอะแยะไปหมด ทิพโสตสองทิพโสตคือหูทิพย์ หูจะได้ยินเสียง ที่ละเอียด กว่าหูปกติได้ยิน ได้ยินจนกระทั่งถึง เสียงของเทวดา หรือเสียงที่สัตว์คุยกัน มีพระราชาองค์หนึ่งนะ กำลังเสวยพระขนมอยู่ไม่ทราบเรียกว่าอะไร กับพระมเหสีเนี่ย แล้วเศษพระขนมตกลงไป ไม่ทราบเรียกอะไรเนาะ จากโต๊ะเสวยเนี่ย แต่นั่นเป็น ท่านก็ไปเรียนวิชาวิทยาธรมานะ แล้วก็ไล่เวท ได้ยินเสียงมดคุยกัน ว่า เร็วเร็วเร็วพวกเรารีบมาเร็วพระราชาทำขนมตก นี่นะ อันนั้นเป็นวิชาวิทยาธรแต่นี่เกิดจาก สมาธิ ใสๆที่ใจเกลี้ยง ได้ยินเสียงทิพย์นี่ไง สามเจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดใจผู้อื่นคิดยังไง เขารู้สึกยังไง นี่นะรู้ใจไม่ใช่สันนิษฐานวิทยานะหรือเดาถูกไม่ใช่นะ นี่ รู้ความดำริของเขางั้น เช่นเหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ชาวอุตรกุรุทวีป เขา นั่งเป็นกลุ่มในหัวเราะบ้าง ยิ้มแล้วก็ เอาดูเรื่องกัน แปลกเนาะนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ในโลกเงียบนะ เพราะเขาก็พูดได้แต่รู้ ใจกัน คิดยังไงแล้วก็หัวเราะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย สี่ปุเพนิวา สนุสติญาณคือระลึกชาติได้ คือรีวายเทปชีวิตได้ ดูปูมหลังของตัวเองได้ นี่เนาะ ว่าตอน ก่อนวันนี้เมื่อวานยังไงไล่เรื่อยไปเลย จนกระทั่งถึง ตอนอยู่ในครรภ์มารดา ที่ว่าแม่ไปเลี้ยงเรามาเนี่ย จริงหรือ จะเห็นเป็นภาพเลยความจริงไม่ใช่เลย ถ้าเห็นแล้วเนี่ย โอ้มารดาเนี่ยกลั่นเลือดในอก นี่นะ คืออาหารที่จะต้องเป็นพลังหล่อเลี้ยงท่านตามลำพังแต่ท่านแบ่งปันให้เรา นี่ ครึ่งทีเดียว ของชีวิตท่านแบ่งให้เนี่ยอย่างนั้นไม่เรียกว่าเลี้ยงหรือ แล้วก่อนมาเกิดเนี่ยมาจากไหนเนี่ยอาสาวไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เรียกว่าระลึกชาติได้ ระลึกถึงการที่เคยเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้าละเอียดมากก็รู้ทั้ง ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือตระกูลหรือโน่นนี่ นี่นะจ๊ะ เป็นต้น ห้าทิพจักขุคือตาทิพย์ นี่เฉพาะนักเรียนใหม่นะจ๊ะ นักเรียนเก่าก็นั่งหลับตาไปก็แล้วกัน <laughs> นี่เนาะ มองเห็น ในสิ่งที่ใครมองเห็นได้ยาก ทะลุ ไปได้ ทะลุข้างฝา ทะลุแผ่นดินทะลุนู่นทะลุนี่เรื่อย ไปถึงทะลุ สวรรค์เทวโลกอะไรนู่นเป็นต้นนี่นะจ๊ะ